ครับ อันนี้พามาเบิ่งพ่นยาบำรุงต้นมะม่วงครับผม ครับ ประมาณนี้ครับ กับบรรยากาศดีๆ ครับ ยามเช้าครับ สบายสบายครับ ไปเรื่อยๆ มันสิบ่เหม็นหรอกครับ ยา เป็นยาบำรุงครับ บ่เหม็นคือจั่งยาฆ่าหญ้า แต่ว่าก็ใส่หน้ากากไว้นะครับเนาะ ป้องกันไว้ครับ อากาศเย็นนำ กันลม กันสถานการณ์หนาวนำนะครับ นั่นแหละครับ ครับ ไปแล้วครับ